สวัสดีครับกลับพบกับเซลมิน Thor Auto นะครับ วันนี้ผมมากับรถครอบครัว7ที่นั่งกับแบรนด์ Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium Elite Edition ชื่อจะยาวไปไหนก็ไม่รู้นะ อ่ะก่อนรับชมรายละเอียดตัวรถกันผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับพี่มาเริ่มที่ด้านหน้าเลยคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พี่ ไฟ LED มีให้แบบนี้นะ ไฟ daytime นะ ไฟ daylight มีให้นะโหมันเพชรเลยนะแล้วก็ในส่วนของไฟหรี่ไฟเลี้ยวแยกออกมานะพี่นะ แล้วคันนี้พิเศษก็คือมีตัว Adaptive Cruise Control มีให้นะครับล็อกเลนมีมาให้ครบเลยถือว่าออปชั่นครบนะ และได้ในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันแล้วยังมาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศามีให้นะ ทั้งเท่ทั้งปลอดภัย ทั้งสะดวกสบายกับ Mitsubishi Pajero คันนี้เลยพี่นะแล้วอยากจะบอกว่าเลขไมล์เป็นแค่ 70,000 โลนะพี่ได้รถปี2022 ไปใช้กันเลยนะครับแล้วในส่วนของด้านหน้าเนี่ยไม้กันชนหน้าที่ชิดแบบนี้เลยนะครับนะแล้วมาดูในส่วนของซุ้มล้อกันบ้าง เห็นไหมว่าซุ้มล้อใหม่ๆแบบนี้นะน็อตไม่มีร่องรอยของการขยับเลยโช้คนี่เห็นไหมว่าไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะครับหมุดซุ้มล้อนี่เดิมๆโรงงานแบบนี้ก็เลยนะครับ แล้วมาต่อกันที่ล้อแม็กเลยไม่ต้องรอยการขูดฟุตบาทเลยล้อแม็กสีดำกับตัวรถสีขาวมุกบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆแล้วครับ นะแล้วมาต่อกันที่กระจกมองข้ามครับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้ามมาให้กระจกมองข้ามแบบโครเมียมด้วย เพิ่มความหรูหราเข้าไปบันไดนี่เห็นไหมว่าหนาแน่นนะครับ สมบูรณ์100%เลย ไม่มีแตกหักไม่มีแตกร้าวเลย กันสาดมีให้ทั้ง4บานนะครับ ตัวจับแหลกหลังคามีให้และได้ในส่วนหลังคาสีดำ black top ไปใช้กันด้วยนะฮะ ในส่วนของที่เปิดประตูนะครับ เป็นสีดำนะตัดความสปอร์ตดีไซน์เข้าไปนะครับนะที่เบ้ามือเปิดก็เป็นสีดำนะตอนนี้ มาต่อที่ด้านในโอ้โหเป็นไงโคตรหรูเลย สีดำตัดกระบอกสีน้ำตาลนะครับตอนนี้นะจะได้ในส่วนของตัวกล้องบันทึกด้านหน้านะครับ จากโรงงานมีให้ด้วยของแท้นะพี่นะเนี่ยแพงมากนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ด้วยนะครับเบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้ามีให้แล้วดูนี่ ตัวแปะ scuff plate ยังไม่ได้แกะเลยนะใหม่ขนาดไหนอะพี่นะครับ แล้วดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันบ้าง นี่เลยเม็ดอาร์คเรียงแถวให้แบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่สวยงามมากๆหนึ่งคันนะครับ เราตัวล้อประตูตัวนี้เห็นไหมว่าชอล์กแต้มสียังอยู่เลย นะครับ ได้รถเดิมๆไปใช้นะน็อตเนิร์ดไม่มีร่องรอยของการขยับเลย ได้รถสวยๆไปใช้แน่นอนนะมาหาผม นะประตูไม่มีรอยซีดหรือรอยแตกรายงานเลยนะครับนะยางขอบประตูอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100%เลยเพราะรถคันนี้ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆพี่ นะมาต่อที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังซ้ายกันบ้าง เห็นไหมว่าเบาะทรงแบบนี้เลยแล้วดูตรงคอนโซลกลาง นะมีที่เสียบปลั๊กบ้านให้นะครับ แล้วก็เสียบ USB หัวชาร์จได้นะอันนี้นะถือว่า เขาเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะ แล้วผมลืมไปเลยอันนี้ว่า คันนี้นะครับจะมีในส่วนของจอกลางมีให้พี่ นะจะมีในส่วนของจอกลางมีให้นะสะดวกสบายนะเพลิดเพลินนะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะบอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวมากๆเลย นะแล้วก็ไฟกลางมีให้แอร์เปิดได้จากตำแหน่งนี้เลยนะแอร์หลัง นะแล้วแอร์นะจะได้ไม่ส่วนแอร์ราวนะครับจะได้ไปส่งแอร์ราวนะครับเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนคันนี้มาดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อนี่เม็ดองเม็ดอาร์ให้เห็นแบบนี้ผมกล้าโชว์นะเพราะร่มผมเดิมจริงร่มผมสวยจริงนะพี่มาไม่มีผิดหวังแน่นอนพี่มาหาผมพี่ได้รถสวยๆเจ๋งๆไปใช้แน่นอน นะฮะมาชมในส่วนของตัวซุ้มล้อหลังซ้ายกันบ้างพี่ นะคัสซีดำเม่งๆแบบนี้เลยล้อไม่มีร่องรอยการขูดฟุตบาทเลยนะพี่ได้รถดีๆรถสวยไปใช้นะครับเห็นไหมว่าไม่มีพวกรอยสนิมเกาะกินเลยคันนี้ ถ้าผมดูไม่ผิดนะคันนี้พ่นกันสนิมมาแล้วด้วยนะช่วงล่าง นะครับเราดูได้ดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังเลยนะตัวเบรกนะครับพี่ นะเราดูยางกันโคลนเนี่ยโหแข็งแรงมากนะเราดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง เซ็นเซอร์หน้ามีแล้วก็ต้องมีเซ็นเซอร์หลังมีให้ด้วยนะพี่นะแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะได้กล้อง มองหลัง built-in จากโรงงานมาด้วยแล้วดูตัดความหรูหราเข้าไปกับตัวคิ้วโครเมียมตัวนี้ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีให้นะสปอยเลอร์หูสีดำตัดกับสีตัวรถมากเลยเสาอากาศแบบครีบฉลามมีให้แบบนี้เลยไฟท้ายแบบ LED ด้วยสวยงามมากๆเลยนะฝาท้ายเป็นประตูไฟฟ้านะพี่นะ ฝาท้ายเป็นประตูไฟฟ้าเลยแล้วมาดูด้านในกันโอ้โหกว้างขวางมาก นะเห็นไหมว่าเวลาเราพับไปเนี่ยเบาะคนนั่งจะไปอยู่ด้านบนนู้น นะครับอันนี้ได้พับมาเป็นระนาบเดียวกับพื้นเลยนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีที่เก็บแม่แรงเก็บเครื่องมือให้แบบนี้เลยนะพี่นะ ถือว่าเฟี้ยวฟ้ามากนะครับแล้วก็ตัวเก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆเนี่ยเหมือนว่าบางคนชอบล้างรถเก็บพวกฟองน้ำยาล้างรถไว้นี่ได้เลยนะครับแล้วจะมาพร้อมกับตัวนี้ด้วยชุดเติมลมฉุกเฉินนะครับ มาดูในส่วนโครงสร้างกันต่อเห็นไหมดูหัวนงหัวน็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยเม็ดองเม็ดอาร์คเฟี้ยวฟ้าแบบนี้กันเลยพี่นะหากใครชอบรถเดิมๆรถใหม่ๆปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนพี่ เป็นไงครับ ตัวโช้คเนี่ย ไม่มีติดขัดเลยนะแบบว่าปิดเงียบๆเปิดเงียบๆนะครับนะไม่มีเสียงออดแอดออดแอดเลยนะพี่นะ มาดูในซุ้มล้อหลังขวาบ้าง นะครับเห็นไหมว่าเลขทองเลขถังมีให้เห็นชัดเจนแบบนี้แล้วดูท่อไอเสียโอ้โหโคตรใสอ่ะแล้วถ้ารถใช้งานช้ำๆนี่ท่อไอเสียนี่แดงเถือกด้วยสนิมนะต้องบอกแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วงล่างเป็น four link นะนี่นะแล้วก็ตัวล้อแม็กนี่โอ้โหสีดำสวยๆเลยทั้งซ้ายและขวาไม่มีขูดฟุตบาทมาเลยนะพี่มาดูในส่วนของตัว เบาะแถวกลางด้านขวากันบ้างพี่เห็นไหมว่ารถเดิมๆเบาะหนาๆนุ่มๆแบบนี้พี่ใช้งานได้ยาวๆไปเลยพี่นะซื้อไปบอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรขับใช้งานอย่างเดียวใช้งานยาวๆไปเลยพี่ นะฮะแล้วมาดูในส่วนของตัวฝั่งคนขับกันบ้าง นี่ เป็นงานระบบออปชั่นโคตรครบเบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้ายังมาพร้อมกับตัวพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวาเลย cruise control มีให้เลขไมล์มีแค่ 70,000 โลนะครับนะแล้ววิทยุเป็นหน้าจอ touch screen นะแสดงผลตัวกล้อง 360 องศาให้ด้วยนะครับแล้วแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะแล้วที่เก็บสัมภาระเป็น 2 ชั้นแบบนี้เลยเกียร์แบบ paddle shift มีให้นะครับขับมันขับสนุกแน่นอน park sensor มีให้ adaptive มีให้แบบนี้เลยพี่นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัวนี้น็อตตัวนี้ โอ้โหโคตรเดิมบอกเลยนะว่าโคตรเดิม นะสวยมากคันนี้นะบอกเลยว่าสวยมากนะแล้วก็กระจกมองข้างยังมาพร้อมกับตัวระบบ blind spot มีให้นะเวลารถเข้าใกล้เรานะทั้งซ้ายและขวานะระบบที่จะเตือนไฟจะเตือนที่กระจกทั้งซ้ายและขวาเลยถ้าเข้าใกล้ฝั่งขวาก็ระบบจะโชว์ฝั่งขวาเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อ นี่ โอ้โห โคตรใหม่ นะครับนี่ ความเร็ว D I D เป็นไงครับแล้วดูห้องเครื่องนะแห้งๆแบบนี้เลยนะครับนะพวกช็อคแต้มสีต่างๆนานาอยู่เลยไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยพี่กรองอากาศเช็คให้ใหม่นะครับนะแล้วก็ดูนี่โอ้โหความเดิม นะเนี่ยไม่มีร่องรอยการไขเลยนะนี่น็อตเดิมๆหมดเลยนะไล่เรียงไปเลยด้านขวาก่อนเลยพี่นะครับนี่แขนขวาเนี่ยมาดูน็อตเดิมๆหมดเลยนะแล้วดูฝาโปร่งไม่มีร่องรอยการแกะเคมเลยพี่นะเม็ดองเม็ดอาร์มีให้เห็นเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวแผ่นกันความร้อนก็ไม่มียุ่ยไม่มียี่นะนี่เห็นไหมไม่มีหย่อนเลยนะ โอ้ถือว่าใหม่จริงคันนี้ใหม่มากๆเลยมาดูในส่วนของฝั่งซ้ายกันต่อ นะนี่เดินน็อตเดิมๆโรงงานนะฝากระโปรงเห็นไหมทั้งซ้ายและขวาไม่มีร่องรอยของการแกะเลยแล้วก็ไล่มาเนี่ยเห็นไหม น็อตเดิมไฟหน้าไม่เคยแกะเลยยังได้น็อตเดิมๆเลยเม็ดองเม็ดอาร์นี่เห็นไหมเรียงแถวแบบนี้กันเลยนะหากใครชอบหากใครสนใจนะครับพี่คันนี้ กับ Mitsubishi Pajero นะครับ 2.4 GT Premium Elite Edition คันนี้ปี 2022 พี่เลขไมล์แค่ 70,000 โลขายในราคาเพียงแค่ 989,000 บาทพี่ผ่อน 17,000 นะพี่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทนะมาหาผมพกบัตรประชาชนมาไปเดียวรู้เรื่องสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ